อ่ะที่มาที่ไปที่ก้าวเข้าสู่ Star Hunter ยังไงคะ
อ๋อจริงๆเนี่ยที่เข้ามาอยู่ใน Star Hunter ได้เพราะว่าจริงๆรู้จักกับพี่โอพี่เฟิร์สมานานมากแล้วครับก่อนที่ผมจะไปประกวด
อืม
The Face อีกแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็พี่เขาก็เหมือนเห็นเราใน
อืม
Instagram ว่าเออเราสามารถร้องเพลงได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยชวนมาเพราะว่าใน Star Hunter นะครับกำลังจะมีค่ายใหม่ชื่อว่า
อืม
Hunter Record ครับก็เดี๋ยวจะมีการแบบปล่อยเพลงมาก็เดี๋ยวจะมีเป็นค่ายเพลงด้วยครับ
อืม อืม
ผมก็เลยได้อยู่ในโปรเจกต์ Hunter Record ครับ
อืมเราชอบแนวเพลงประมาณไหนคะอีสแบงค์
เพลงผมอะฮะ
ใช่แนวเพลงที่เราชอบเลยอ่ะ
จริง ที่ชอบเลยใช่ไหมพี่ปกติผมแบบชอบหลายแนวมากคือจริงๆฟังได้หมดเลยแบบป๊อป
เออ
อาร์ แอนด์ บี โซลแจ๊สอะไรได้หมดเลยแต่ตอนนี้ถ้าที่แบบถ้าที่ชอบมากๆก็จะเป็นแบบ
อืม
The Weeknd Ariana Grande Blackpink หรือว่าจะเป็นแบบแจ๊สก็จะเป็นแบบ
อืม
Michael Bublé ครับ
อืมอย่างซิงเกิลก่อนหน้านี้ที่ทำร่วมกับเอ่อ Hunter Record ซิงเกิลมันชื่อว่าอะไร
อ๋ออันนั้นอ่าจริงๆทำเพลงไว้กับ Hunter Record นะครับแต่ว่า
เยอะ
ยังไม่ยังไม่ปล่อยฮะ
อ่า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 
ก็จะขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวตอนที่ผมปล่อยเดี๋ยวพี่มาสัมภาษณ์ผมอีกรอบ
เออ เออ <laughs> โอเคโอเคอย่างก่อนหน้านี้ก็มีร้องเพลงประกอบซีรีส์ด้วยใช่ไหมเออ
โอเคไหมฮะ โอเค อ๋อใช่ใช่ใช่ มีมีประกอบเอ่อซีรีส์
เธอ
Gen Y The Series ซีซั่นหนึ่งครับผมชื่อเพลงว่ารักโดยไม่มีเหตุผลครับ
อืม อืม อืมอันนั้นเป็นแบบซิงเกิลแบบเจอ ชิมลางของ Star Hunter เลยใช่ไหมเพลง
อ่าใช่ใช่แบบทดสอบว่าเอ๊ะพอได้ไหมไอ้เด็กคนนี้
เออ <laughs> เป็นไงกระแสตอบรับจากซิงเกิลแรกอันนั้นที่ผ่านมา
อะไรประมาณนั้น ดีนะครับคนคนก็ชมซีรีส์เยอะครับ
อืม <laughs> ทำไมตรงซีรีส์ตรงตรงนักร้องด้วยสิ
คือไงเขาไม่ฟังเพลง
<laughs> ก็ก็ อะไรนะฮะ
เขาไม่ฟังเพลงเขาดูซีรีส์เลย
เขาก็ดู เอ็ม วี ครับแล้วก็ปิดเสียง <laughs> เราเล่นเราเล่น ก็กระแสโอเคนะครับเพราะว่าถือว่าจริงๆผมมาโชคดีด้วยแหละเพราะว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงหลักของเอ่อซีรีส์ Gen Y ด้วยคือมันเปิดทุกตอนอ่ะมันมันมันก็ถือว่าเป็น อะไรที่กดดันสำหรับผมเพราะว่าผมไม่เคยแบบร้องเพลงจริงจังประกอบซีรีส์อะไรเลยแต่อยู่ดีต้องแบบได้รับบทบาทหน้าที่มา
อืม
ร้องเพลงประกอบซีรีส์ฟอร์มยักษ์อย่าง Gen Y The Series อะครับก็กดดันมากส่วนกระแสตอบรับเนี่ยดีมากเลยครับก็ส่วนมากก็จะมีแฟนแบบทั้งคนไทยต่างประเทศอะไรเงี้ยก็คอมเมนต์เข้ามาแบบชื่นชอบติชมอะไรเงี้ยครับ
ได้ทั้งร้องทั้งเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วย
ยังไม่ได้เล่นเลยครับพี่
เออไปแจมแจมไม่ใช่หรอเออเออ
ไปแจมเฉยๆแบบนิดหน่อยเองพูดสี่คำ
เออ สีขาว
ยัง
จำได้ไหมพูดอะไร
ฮะ
จำได้ไหมพูดอะไร
สวัสดีครับทุกคน
แค่เนี้ย
ยากนะ
ยัง
feel มันต้องอารมณ์แค่ไหนประมาณไหน
ผมซ้อมประมาณหกเดือนครับพี่มีการมีการเวิร์กช็อปประมาณสองเดือนแล้วก็ซ้อมเพิ่มอีกสี่เดือนเพื่อ
ไอ้คำว่าสวัสดีครับทุกคนเนี่ยนะ
สวัสดีครับทุกคนเนี่ยอันนี้เลยฮะ
มันต้องใช้ feel ประมาณไหนเวลาตอนที่เขาให้
แม่ขิงนั้นเลย
บีบมา
คือผู้กำกับเนี่ยเขามีความซีเรียสมากเขาก็บีบผมตั้งแต่ประมาณตีสี่แต่ตอนนั้นถ่ายสองทุ่มนะแต่ว่าบีบตั้งแต่ตีสี่เลยว่า
เออ เออ
เขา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 ชวนมาใส่บาตรเหรอ
อยากได้ feel นี้ อะไรเงี้ยฮะ
เอาเดินมาใส่บาตรเลย
เนี่ยไปเรื่อยแล้วเนี่ยทุกคนรู้ไหมฮะว่าทีมข่าวทีมนี้คือถ้าถ้าเราตอบอะไรมั่วเนี่ยเขาจะถามไปเรื่อยๆเขาจะไม่หยุด
เออ
แต่ผมชอบแต่มันชอบมัน relax
จะได้รีแลกซ์ relax
มัน relax ดี
เออ
ครับผม
แล้วพออ่าแล้วพอตอนถ่ายตอนสองทุ่มมันคือเช้ ไหน
อันนั้นก็คือฉากสวัสดีครับทุกคนแล้วก็ร้องเพลงแต่ว่าเป็น lip sync ครับแล้วก็ไม่มีอะไรก็จบ
อ๋อ
ผมก็เลยนับว่าเออถือว่ายังไม่เล่นแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นจริงจังเนี่ยเดี๋ยวมีของ
อืม
Star Hunter เหมือนกัน
อืม
มีเล่นแบบเต็มตัวเลยแต่ว่ายังอุบไว้อีกฮะ
อืม
ชอบตรงที่ยังไม่นับไม่ขอนับ
<laughs> ไม่รับ
ไม่ขอเออไม่ขอนับได้ไหม
แล้วนี่บอกว่าก็เห็นไปอยู่นะ
สวัสดีครับสี่คำ
เฮ้ยเลยอ่ะ
สวสวัสสวัสดีครับผมห้าคำ
เออ
แสดงว่าเสียงเพลงประกอบมากกว่าสี่คำพูดของเราอีก
ครับ
ใช่ก็คือคือเพลงของเราเนี่ยอยู่ในทุกๆหลายๆซีนที่มี moment น่ารักน่ารักเพราะเพลงเรามันเป็นเพลงแบบป๊อปน่ารักสดใสแบบ feel good เพราะงั้นเวลาเขามี moment จิ้นจิ้นกันเราก็จะมีเพลงเราเข้าไปแทรกอะไรเงี้ยครับเพื่อให้มันมีอรรถรสที่ดีมากขึ้น
เธอแต่มันก็ได้อยู่ในทุก moment ของ moment ของซีรีส์เรื่องนี้นะก็ถือว่าแบบซีนเธอก็เยอะนะ
ใช่ใช่ใช่ ก็ถึงบอกไงคนชมซีรีส์
เออ
อ่ะแล้วพอตอนเพลงมันขึ้นมาคนเขารู้จักไหมว่าเราเป็นคนร้อง
เออเป็นอีสแบงกี้หรออย่างเงี้ย
เออตอนตอนแรกอ่ะผมก็ผมก็กังวลนะเพราะเราไม่ได้แบบมีชื่อเสียงในเรื่องของการเป็นนักร้องมาก่อนผมก็ยังคิดว่าเอ๊ะถ้าสมมติว่ามีเสียงผมเข้าไปคนจะแบบ get หรือเปล่าแต่สุดท้ายแล้วก็ก็ถือว่า ถือว่ากระแสตอบรับดีครับคนก็ get คนก็บอกว่าเออแบบเข้ากับซีรีส์เสียงหรือว่าทำนองเพลงอะไรเงี้ยก็เข้ากับ
อืม
scene นั้นๆอะไรเงี้ยผมก็เออ happy ครับ
อืมอ่ะก่อนที่จะเข้าถึงแบบผลงานเพลงล่าสุดของ อีสแบงกี้ ถามถึงไลฟ์สไตล์ของตัวตนของ อีสแบงกี้ หน่อยสิเป็นคนแบบมีไลฟ์สไตล์ยังไง
เป็นคนไหว้พระทำบุญปกติ
อันนี้ตัดทิ้งหรือ
<laughs> เนี่ยเวลาผมตอบดีๆอ่ะ เขาจะตัดทิ้งนะ ผมรู้คือไลฟ์สไตล์ผมอ่ะจริงๆผมเป็นคนที่ชอบแฟชั่นแล้วก็เป็นคนที่ชอบแบบเออเขาเรียกว่าอะไรหา
อืม
inspire อะไรใหม่ๆแล้วก็ผมเป็นคนที่ชอบแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะแบบเป็นคนกดไลค์กด follow เพจนาซาก็คือจะชอบอะไรที่เกี่ยวกับ ต่างดาวอะไรเงี้ยอันนี้คือไลฟ์สไตล์ผมก็คือชอบเป็น way นี้อะไรเงี้ย
เออ
ส่วนทำบุญไหว้พระก็ทำจริงๆทำจริงๆแต่ว่าคนไม่ค่อยเชื่อ
เชื่อจริง เออ
พอลุกเราดูแบบดูเหมือนไม่ทำบุญอะ
เออ
ทำแค่ไหนครับพี่ถามหน่อยทำบุญแค่ไหน
พี่ผมทำบุญทุกวันเลยนะ
จริงเหรอ
อะไรเนี่ย
เวทุกวันพระผมซื้ออะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใส่บาตร
ไอเนี่ยพวงพวงพวงมาลัยตามแบบเขาจะเขียนเพราะตลาดข้างบ้านผมเป็นตลาดเขาจะเขียนวันนี้วันพระผมก็ซื้อมาไหว้เห็นไหมล่ะ
พวงมาลัย วันนี้วันพระอะไรอย่างเงี้ย ไหว้ไหนไหว้พระที่บ้านหรือไหว้แบบ
ไหว้พระที่บ้านคือช่วงนี้โควิดไงมันไปวัดไม่ได
อ๋อ
อะไรมันคือการปลูกฝังให้เราเข้าวัดทำบุญกันนะเพราะว่าหน้าเรามันสวยสวยสวยก็
้
อ่ะจริงๆอันนี้หน้าเรามันสวยกระแสไงเพราะเรา
หน้าเราสวนกระแส
เราเป็นเด็กแฟชั่นไงเธอใครจะไปรู้ว่าเอ้ยเด็กแฟชั่นแบบชอบไหว้พระทำบุญอย่างเงี้
เออ
พี่เด็กไปแล้วทุกคนก็ชอบมาไหว้พระทำบุญ
ย
ก็ใช่ไงแต่ว่าทำไมอยู่ดีเราเออทำไมเราถึงอยู่ดีแบบว่าไหว้พระทำบุญส่วน
อยากอยากรู้มุมมองไงเออ
คือผมรู้สึกว่าแบบ คือมันเหมือนมันเหมือนมันเหมือนเราชอบศิลปะศิลปะมันคือความรู้สึกอะ
อืม
เหมือนเออ
อืม
ศาสนามันก็เหมือนเป็น feel แบบความคิดทัศนคติเพราะงั้นความรู้สึกกับความคิดทัศนคติมันมันเชื่อมโยงกันอยู่ในตลอดเวลาเพราะงั้นเราแค่เอามา adapt ใช้อย่างเวลาผมคิดมี inspiration ผมถ้าเราไม่มีสติเราก็จะไม่สามารถแบบฟุ้งได้ถ้าเรามัวแต่มัวแต่แบบอะไรนะไม่รู้ว่าเรากำลังทำอะไรอยู่มันก็ทำไม่ได้เหมือนว่าผมรู้สึกว่าเอ่อศาสนามันก็ทำให้เราแบบสามารถ create งานสร้างสรรค์ได้เหมือนกันเนี่ย
แสดงว่าแฟชั่น
มันมีมิติของมันอยู่
แสดงว่าแสดงว่าแฟชั่นกับศาสนานี่คือแบบไปด้วยกันได้
เออผมว่าไปด้วยกันได้
เออ
มันทำมันทำให้เรามีสติที่คิด
เออ ใช่ใช่หลายๆอย่างจริงๆผมอธิบายไม่ไม่รู้เรื่องแต่ว่าคือบอกตรงว่าคือมันมันช่วยอ่ะมันช่วยเหมือนว่าเวลาเวลาเราเครียดเราไม่รู้จะพึ่งอะไรก็พึ่ง
อืม ก็คือมัน support ความคิด
ใช
กับความรู้สึกของเรา
่ ใช่
เออ
อะไรประมาณนั้นเนี่ยพี่พี่ดูหน้าดูไม่เชื่อกันเลย
แต่ลุคฝรั่ง แต่ลุคฝรั่งอย่างเรามันมันมันดูมันดูขัดขัดขัดนะ
จริงเหรอจริงๆขัดมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคือแบบว่าตอนเด็กด้วยความที่ผมอยู่เรียนต่างจังหวัดพี่ผมแบบเขาเรียกว่าอะไรหน้าฝรั่งใช่ป่ะ
เออ อ่าอ่าเรา
ดูหน้าต่างจังหวัด
เออ
อะอะไรนะอะไรนะ
อย่างนี้เหรอหน้าต่างจังหวัดเออ
ดูนอกกรุงเทพดิ
ไม่ใช่ผมเล่าให้ฟังหมายถึงว่าผมมาหน้าลูกครึ่งแล้วผมเรียนโรงเรียนต่างจังหวัด
อ่ะเข้าใจครับ มันก็จะได้ดูเป็นดูที่แตกต่าง
แล้วเธอ แล้วเธอเป็นลูกครึ่ง
มันก็จะแตกต่างแบบชัดเจนเพราะว่าต่างเพราะว่าผมเรียนจันทบุรีจันทบุรีคือไม่มีฝรั่งเลยมีผมคนเดียว
ใช่
เออ
ในจังหวัดเลยมั้งที่มีคนเดียว
เธอเป็นลูกครึ่งอะไร
เราเป็นของดีประจำจังหวัดหรือของแปลกประจำจังหวัด
ไทยอเมริกาฝรั่งเศสครับพี่
อะไรนะ
ไทยอเมริกาฝรั่งเศส
โอ
แล้วแล้วเราเป็นของดีประจำจังหวัดหรือเป็นของแปลกประจำจังหวัด
้
ผมว่าไปทางแปลก
มันแบ่งในรูปแบบไหน
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหม ผมเป็นเครื่องมือในการค้าของโรงเรียนนะพี่
คือมือในการค้าคือยังไง
ไม่ใช่ เป็นเขาเรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์โรงเรียนค่ะ
เออ
<laughs> คือหมายความว่าเวลาแบบมีใครมาตรวจโรงเรียนเขาก็จะแบบว่ามามาคอยไหว้กรรมการอะไรเงี้ย
อ๋อ
ให้เขารู้สึกว่า
เออเป็น
รับแข
ว้าว
brand ambassador อย่างนี้หรือ
ก
เออ
เปล่าเครื่องมือในการค้า
reception
พูดซะดูเป็นลบเลยเนาะ
ไปโปรโมทไปโปรโมท
เออ
เออเป็น feel โปรโมทอะไรอย่างงี้
เออ
แสดงว่ากิจกรรมไหนก็ต้องนึกถึงชื่อเราคนแรก
ใช่ใช่ใช่แม้กระทั่ง ทำนองเสนาะร้อยแก้วร้อยกอง
เธอเราเธอทำจบได้
มารยาทไทยผมไปหมดเลยโดนบังคับ
เราทำเป็นหมดเลยเหรอคัดทงคัดไทยพูดภาษาไทยเราได้หมดเลย
ทำให้เป็นพี่ทุกอย่างก็ถูกการฝึกหมด
อ่า
เออ
เนี่ยมันก็คือเป็นแบบปลูกฝังมาจนทำให้เราแบบรู้สึกว่าเออไม่ว่าจะทำนองเสนาะร้อยแก้วร้อยกลองหรือว่าการร้องเพลงลูกทุ่งอะไรก็ตามมันแบบมันมันปลูกฝังทำให้เราแบบมีการเขาเรียกว่าอะไรมีมีทัศนมีเขาเรียกอะไรมี skill ในการร้องเพลงด้วยมันก็เหมือนช่วย
แสดงว่าหน้าฝรั่งแต่ หน้าฝรั่งแต่ไทยจ๋ามาก
เออใช่ไม่มีความเป็นฝรั่งเลยผมว่า
แสดงว่าเธอเธอร้องเพลงลูกทุ่งได้ด้วยเหรอ
ใช่
ว้าวเออเออเออมันเลิศตรงนี้
รอรอ Hunter Record ทำเพลงลูกทุ่งผมร้อง
เออกำลังถามกำลังแบบกำลังจะถามว่า Hunter Record จะมีโอกาสมาทำเพลงลูกทุ่งให้อีสแบงกี้ไหม
นั่นน่ะดิน่าสนใจนะ
เออ
แต่ลุกลุกอาจจะขัดนิดนึงแต่ว่าผมทำได้
เอ
ครับผม
อ่ะรู้จักมา เยอะแล้วแหละ
ซึ่งทั้งหมดซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ได้เอาออกด้วย
รู้จักมาเยอะแล้วแหละอ่ะถามถึงโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดกับทาง
ครับ
Spicy Disc ค่ะอืมกับอีสแบงกี้
ครับผม ก็จริงๆมันเริ่มมาจากเอ่อ Star Hunter นะครับได้ร่วมมือกับค่าย Spicy Disc นะครับเพื่อเพื่อทำซีรีส์
อืม
เอ่อ Original TikTok ครั้งแรก
อืม
มันก็เหมือนกับการ สาม ค่ายยักษ์ใหญ่มารวมกันก็คือ Star Hunter Entertainment Spicy Disc แล้วก็ TikTok Thailand
อืม
คือสาม สามค่ายนี้ก็มารวมกันเพื่อทำเป็นซีรีส์แนวตั้งครั้งแรกของ TikTok เลย ครั้งแรกของโลกเลยนะพี่ที่เป็น TikTok Original
อืม
ใช่ หลังจากนั้นเนี่ยก็มีทำเพลงกับ Spicy Disc เพื่อมาประกอบซีรีส์อีกทีหนึ่ง ผมก็เลยได้เป็นส่วนหนึ่งของโปรเจกต์นี้ก็คือมาร้องเพลงประกอบซีรีส์เรื่อง My Super Boss ครับ
อืม
ชื่อเพลงว่าเอ่อรางวัลปลอบใจซึ่งก็คือเป็นเพลงของพี่ส้มมารีนี่แหละ
อืม
ซึ่งเราเนี่ยเอามา arrange ดนตรีใหม่ มีการเปลี่ยนเนื้อร้องนิดหน่อย แล้วก็เพื่อให้เข้ากับซีรีส์มากขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
แต่เราก็ยังเคารพต้นฉบับก็ยังมีความกลิ่นของต้นฉบับอยู่อะไรเงี้ยครับ
ใส่ความเป็น อีสแบงกี้ อะไรเข้าไปบ้างครับ
คือผมอ่ะเป็นคนที่เสียงไม่เสียงเศร้า
อืม
ผมเป็นคนที่เสียงเศร้าผมก็เลยใช้เอ่อความเศร้าของเราเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเป็นตัวนำคืออย่างของพี่ส้มเนี่ยเศร้าจริงแต่มันยังมีความแข็งแกร่งในตัวนั้นอยู่แต่ของผมเป็นเศร้าแบบอกหักเลยไม่ได้มีความแข็งแกร่งเลยยอมแพ้อะไรเงี้ยซึ่งเราก็มีความแตกต่างกับต้นฉบับตรงนี้อะครับพี่
อืมลองแล้วอินไหมครับ รางวัลปลอบใจ
อินผมมาชอบเพลงนี้อยู่แล้วใช่
เออ มันมาจากประสบการณ์จริงด้วยหรือเปล่าหรือเนื้อเนื้อเพลง
ไม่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 
เออ
แน่
ไม่ไม่
เราเราเราถามชิ่งกันเนี่ย
อันนี้ไม่คือไม่มีหรือว่าไม่เล่า
ไม่ม
ไม่มี
ี
หน้าตาไม่มีดูพิรุธนะ
ไม่มีไม่มีพิรุธอะไรเลย
จริงๆพอมันมาร้องมันต้องเปลี่ยนแนวดนตรีใหม่เลยมาหรือว่ายังไง
คือเป็นแนวป๊อปแบบฟังง่ายๆเหมือนเดิมแต่แค่เอ่อดนตรีเนี่ยมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเศร้ามากขึ้นคืออย่างของพี่ส้มเขาจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรใส่ synth ให้มันดูมีความแบบแปดสิบ เก้าสิบใช่ไหมของเราก็เอ่อทำให้มันดูเศร้ามากขึ้นใช้ดนตรีแบบหนักขึ้นอะไรเงี้ยครับ
มีส่วน produce ไปด้วยหรือเปล่าสำหรับเพลงนี้
อ๋อจริงๆผมรับเอ่อเป็น part ร้องอย่างเดียว
อืมอืม
ส่วนคนที่ทำเนี่ยก็คือเป็นทีมของพี่ๆ Spicy Din นะครับ
อืม
ใช่ที่เขาเป็นคนแบบออกแบบ ดนตรีอะไรต่าง
อืมกดดันไหมกับการที่อุ้ยเอาเพลงต้นฉบับพี่ส้มร้องไว้ดี
ๆกดดันเพราะว่ายอดวิวเขาสูงอะ
แล้วตอนนี้ยอดเราเท่าไหร่ละ
<laughs> ยอดเหรอหกคนนะพี่
ไม่ใช่แล้ว
หนึ่งสองสามสี่นะเชิญฟัง
เดี๋ยวพี่เปิดเพิ่มอีกเครื่องนึง
<laughs> ขอบคุณครับ
เออ
ใครฟังแล้วเปิดเปิดขึ้นฟังเลยนะรางวัลปลอบใจนะฮะ
กดดันแค่ไหนกับการที่ของพี่ส้มโหทำไม่ดี
จริงๆไม่กดดันนะเพราะว่าด้วยความที่ผมกับพี่ส้มสนิทกันอยู่แล้ว
อืมอืมอืม
แล้วก็คือเหมือนก็คุยกันตลอดอะแล้วเราก็ไม่ได้กดดันอะไรเพราะรู้สึกว่าก็เหมือนเอาเพลงของพี่สาวมาร้องใหม่แค่นั้นเอง
อืม
ไม่ได้รู้สึกกดดันเลยเลยเพราะว่าพี่ส้มก็คอยให้กำลังใจด้วย
อืมพี่ส้มมีแนะนำต่างๆไหมเพราะว่าอุ้ยเจ้าของ
ก็ ชิล
เออหรือต้องถามไหมว่าร้องยังไงให้มัน
เพลง
ๆผม
เศร้าได้พี่ส้ม
พี่ส้มอะไม่เท่าไหร่ผมมาบัฟเลยบอกว่าพี่ส้มเกียมตกงานเลยนะ
ไปบัฟเหรอเออไปบัฟเจ้าของเพลงเหรอ
<laughs>
เดี๋ยวฉัน
ก็เล่นเล่นแซวๆกันเล่นไง
ฉันโทรบอกฉันโทรบอกอีก โจ๊กก่อนโจ๊ก
อ่ะพี่โจ๊กพี่โจ๊กผมก็แซวกันเล่นผมว่าโอ้โหพี่ส้มเตรียมตกงานเลยนะผมร้องเพลงพี่แล้วเนี่ย
เออแล้วพอแล้วพอเพลงเราปล่อยมาใครตกงาน
ผมตกงาน <laughs> โบบายจริงเลย
เออว่าได้
เออแล้ว react จากพี่ส้มเป็นยังไงบ้างบอกว่าพี่ส้มเตรียมเตรียมตกงาน
พี่ส้มบอกว่าผมผมเก่งขึ้นจากเอ่อเอ่อรักโดยไม่เหตุผลก็คือตอนนั้นน่ะร้องคือเรายังไม่ได้ชินห้องอัดมากเรายังไม่เคยเข้าห้องอัดแบบขนาดนั้นเพราะงั้นพอมันผ่านประสบการณ์ตรงนี้มาเราก็รู้แล้วเออข้อผิดพลาดของเราคืออะไรแล้วก็มาปรับใช้ในเพลงนี้ซึ่งพี่ส้มก็บอกว่าเออมันมันร้องแบบอินมากขึ้นแข็งแรงมากขึ้นอยู่กับเพลงมากกว่าเพลงที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
โอ้เจ้าของเพลงชมขนาดนี้แบบใจใจชื้นเลยไหม
น้ำตาไหลพี่ผมร้องไห้หกวัน
อันนี้จริงหรือเปล่า
ไม่จริง
มันมีอะไรจริงบ้างวะตั้งแต่เขาวัดทำบุญแล้วนะ
ไม่ไม่ร้องไห้
<laughs> เอ้ยทำบุญจริง
อ่าทำบุญจริงทำบุญจริง
ไม่ร้องไห้หกวันไม่มีเช็ดชู่เหรอ
ครับพี่ อะไรนะ
ร้องไห้หกวัน
ไม่มีทิชชู่เหรอ
เออไม่เช็ดน้ำตาบ้างเหรอร้องไห้ เออ ไม่พี่ถามเมื่อกี้ที่สัมไปเอาตรงไหนอยากตรงไหนอ่อนบ้างพี่ได้บอกน้องไม่ตัด
ก็สวัสดีครับผมชื่ออะไรแล้วก็แล้วก็
ชื่อจริงหรือเปล่าหรือว่าชื่อ
อีสแบงกี้เหรอเอาจริงๆผมชื่อแบงค์แต่ว่า
เออ
ในค่ายคนชื่อแบงค์เยอะ
ไม่ไม่โอ้โหไม่ใช่แค่ในค่ายพี่ผมเคย search อะติดอันดับห้าของประเทศคนที่ชื่อแบงค์เยอะที่สุด
คือโหล
เป็นอันดับห้าโหลมาก
ไม่ได้โหลแล้วพี่ว่าชื่อแบบว่า เรราดอ่ะ
เออใช่คือแบบไหนใครๆก็ชื่อแบงค์เต็มไปหมดแล้วผมก็รู้สึกว่าการที่เราจะแบบมี character ที่คนจำได้เลยอุ้ยนี่คือแบงค์คือเราเงี้ยมันยากผมก็เลยเริ่มจาก การแบบเออเขาเรียกว่าอะไรดูดวงว่ามันจะไปลงช่องไหนได้บ้าง <laughs> บอกแล้วเข้าวัดทำบุญยังดูดวงด้วย
ไม่ไม่คือช่องไหนคือช่องอะไรหมายถึงช่อง
หมายถึงว่ามันจะมีตัวเลขไงพี่ว่าอันเนี้ยเราเหมาะกับอะไรปรากฏว่าผมอะคิดขึ้นมาว่า
ตัวเลขเหรอ อ่า
East Banky ใช่ไหมตอนแรกแค่ East Bank ใน Instagram อะครับแล้วก็ไป search ดูปรากฏว่าคือเลขไม่สวยไม่มงคลเราก็เลยเติม
ไม่ครบเลข
Y เป็น Banky แล้วก็เลขมันสวยเขาก็บอกว่าเหมาะกับวงการบันเทิงหลังจากนั้นก็เลยใช้มาโดยตลอด
ไม่น่าเชื่อว่าโอ้ยอยากเจอเป็นสายมูด้วย
แล้วทุกแอปพลิเคชันของผมก็คือ search ว่า East Banky เจอหมดเลยเพราะว่าเราไม่เปลี่ยนชื่อ
แน่นอนว่าไม่ซ้ำใครแน่นอน
ไม่ซ้ำใครครับเวลาใครเรียกแบงค์บางทีไม่หัน
ไม่ทัน
ไม่ได้
ไม่หันพอ East Banky อะไรนะครับสวัสดีครับ
เออมีความคอแข็ง
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเรียกแบงค์ก็หัน
อ่ากลับมาที่กลับมาที่เพลงกลัวกระแสเปรียบเทียบต่างๆไหมกับการที่แบบเพลงของเธอออกมากับเอาไปเปรียบเทียบกับของพี่ส้มอีกเงี้ย
ผมไม่ ไม่ไม่ได้รู้สึกกลัวเปรียบเทียบหรือว่าไม่ไม่ได้โดนอะไรตรงนี้อยู่แล้วเพราะว่าอย่างที่บอกไปก็คืออย่างผมกับพี่ส้มเองอ่ะก็สนิทกันเรารู้สึกว่าเออมันก็เหมือนกับการที่ผมเอาเพลงพี่ส้มมาร้องก็คือทำให้คน
อืมอืม
remind ถึงเพลงต้นฉบับด้วยเพราะงั้นมันก็ถือว่า ช่วยกัน
ยังไงบ้าง
คาดหวังยังไงบ้างจริงๆอ่ะสิ่งที่คาดหวังจริงๆคือแค่อยากให้คนฟังแล้วรู้สึกว่าเอออินตามเพราะรู้สึกว่าไม่ว่าจะเป็นเพลงไหนที่ผมร้องอ่ะผมก็ใส่อารมณ์ความรู้สึกลงไปในเพลงในทุกๆคำพูดในทุกๆเนื้ออะไรเงี้ยเพราะงั้นถ้าเขาฟังแล้วเขารู้สึกตามอย่างที่ผมอยากให้เขารู้สึกเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เราก็จะอิ่มเอมใจที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อืม
ประมาณนั้น
อืมปล่อยออกไปแฟนๆคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ปะ
ใช่ก็อ่านหมดเลยครับก็จะมีชมพระเอก เอ็ม วี
เออ
เอาแล้วนะเอาแล้วนะเอาแล้วนะ
เอาละเอาด้วย
ไม่แต่อันนี้อันนี้บอกก่อนว่าบางคนอ่ะถามผมมาเยอะมากว่าเพลงรางวัลปลอบใจประกอบเพลงเอ้ยประกอบซีรีส์ My Super Boss แต่ทำไมในใน เอ็ม วี ถึงเป็น
กับไป
กาดกับจูเนียร์
กับจูเนียร์อืม
ใช่คือผมก็อยากจะบอกตรงนี้คือช่วงที่เราถ่ายอ่ะมันเป็นช่วงที่เร่งรีบมากเพราะว่าเราต้องรีบ on โปรเจกต์นี้แล้วแต่ว่ามันด้วยความสถานการณ์นี่นั่นมันออกกองได้ไม่หลายคนเพราะงั้นมันมีมันมีความเร่งรีบในในตัวงานเพราะงั้นอ่ะ
อ่า
เออคิวของพี่ส้มกับของพี่เต๋าเนี่ยเขาคือก็ค่อนข้างยุ่งอยู่แล้ว
อืม
มันก็เหมือนแบบ ไม่สามารถมารวมตัวกันได้จริงๆเราก็เลย
คือตอนแรกจะเป็นพี่เต่ากับพี่ส้ม
ใช่จริงๆพี่เต๋ากับพี่ส้มต้องมาเล่น เอ็ม วีแต่ว่าก็กลายเป็นผมก็
เออเออเออ
<coughs> ผมก็เลยเหมือนเสนอค่ายเสนอค่ายไปว่าอยากให้เอ่อจูกาดมาเล่นเพราะว่า คือน้องจะได้มีเขาเรียกอะไรเพราะเราเอาเพลงเนี้ยไป on ใน Spicy Disc น้องจะได้มีพื้นที่สื่อมากขึ้นคนเห็นน้องมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม
ก็จะทำให้น้องมีชื่อเสียงมากขึ้นผมก็เลยคิดว่าเออเนี้ยมันน่าจะดีกว่า
อืม
ดีกว่าผมเล่นเองเนี่ย
เราก็เล่นนะเราก็อยู่ในวีนะ
ก็เล่นแบบเล่นแบบว่าเป็นเอ็กซ์ต้า
เออ
คล้ายๆสวัสดีครับอะนะ
คล้ายๆสวัสดีครับฮะใช่ใช่
เออ
แต่ปากเราก็ขยับตั้งแต่ต้นเพลงจนจนจบเพลงเลยนะ
อะไรนะ
ปากเราขยับตั้งแต่ต้นเพลงจนจบเพลงเลยนะ
เอาเราต้องคุมตัดไงเฮ้ยต้องตัดผมออกเยอะนะ ล้อเล่นล้อเล่น
อ่ะนอกจากนี้ยังได้เฟรนมาช่วยด้วยเพลงนี้
เอาจริงๆถ้าไม่ได้เฟรนผมแย่นะ
อ่ะยังไงเล่า
เพราะผมเป็นคนแรปแบบไม่ได้ผมเป็นคนแรปถ้าแรปต้องเป็นแรปแบบเรียกว่าอะไรมีเมโลดี้นิดนึงแต่ว่าอย่างอย่างท่อนแรกๆมันเป็นแรปแบบไม่ได้เมโลดี้ขนาดนั้นอ่ะ
เออ อืม อืม
เออผมก็เลยได้เฟรนมาช่วยก็ถือว่าถือว่าทำให้เพลงแบบสมบูรณ์ complete มากขึ้น
อย่างสอ่า skill ในการแรปของเฟรนเป็นยังไงบ้างคะไหนเล่าให้ฟังหน่อย
โหเขาเดือดมากพี่รู้ป่ะ
เดี๋ยวนะ
ผมอ่ะกว่าจะถ่ายกว่าจะอัดเสร็จอ่ะโอ้ยหลาย take นะเฟนเข้ามาสอง take ผ่านเลยแล้ว take แรกอ่ะคือ take ถ่ายถ่าย feel feel แบบยังไม่ได้ร้องจริงอ่ะลองไม่เฉยพุ่งเออคนอัดบอกว่าเอยเอาแล้วผ่านแล้ว
อืม เออ
เขาบอกงั้นงั้นขอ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 ซ่อมอีกหนึ่ง take เขาซ่อมผมอย่างเงี้ยเออหรือว่าเราไม่เหมาะกับนักร้องวะ <laughs> เขาเก่งเกินไป
หรือว่าหรือว่าให้เขาไปเป็นให้เขาไปเป็นให้เพลงเขาไปเลยดีกว่า
เออให้เพลงจริงๆอ่ะชื่อควรเขียนว่าเฟนและแบงค์นะ
เออ
ไม่ไม่แบงค์และเฟน
ก็คือก็คือแบงค์มา featuring
ใช่แบงค์มา feat
แล้วเธอเอาอย่างนี้อ๋อสบายใจแล้วเออ
ใช่ คือคือเขาเก่งจริงก็คือต้องยอมรับตรงนี้คือ skill เขาสุดยอดอะไรเงี้ย
อืมแล้วทำไมไม่กล้าไม่กล้าแรปเองเหรอไม่ไม่ถนัดหรือยังไง
จริงๆแรปเองก็ได้แต่ว่าแค่รู้สึกว่าถ้ามีเฟรมจะ complete มากขึ้นอย่างงี้ใช่เป็น feel แบบ
เออเออเออเพลงจะดูสมบูรณ์แบบมากขึ้น
ใช่
อืม
เพราะว่าอย่างจริงๆเริ่มแรกมันคือประกอบ My Super Boss ไงพี่ My Super Boss คือความรู้สึกของผู้ชายและผู้หญิง
อืม
ก็คือถ้าเฟรนมาก็เป็น part ของผู้หญิงไปเราก็เป็น part ของผู้ชายที่เออพูดความรู้สึกกันอะไรเงี้ยอะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วบรรยากาศในกองในกองถ่าย เอ็ม วี จูเนียร์กับ
พี่เพลงเศร้าใช่ปะแต่ขำตลอดเลย
เออ เออ จูเนียร์กับกาดตั้งหลาย take ไหม
คืออ่ะน้องพุ่งพุ่งตรงว่าอย่างกาดเนี่ยพอเขาผ่าน Gen Y มาแล้วมันคือโปรเจกต์ใหญ่ของเขาแล้วไงเขาก็เหมือนเชี่ยวแล้วเขาถ่ายเอ่ออะไรนะ ซีรีส์ TikTok ของเขาด้วยอ่ะเพราะงั้นมันก็เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผ่าน
เขามีประสบการณ์
เออมีประสบการณ์มาแล้วตอนน้องมาเล่น เอ็ม วี คือ flow มากแป๊บเดียวก็ผ่านเลยก็น้องเก่งน้องเก่งน้องเก่งทั้งคู่เลย
อืม
เราก็ทำให้น้องเสียสมาธินี่คือหน้าที่ของเรา
คือในกองคือป่วนกันมากหัวเราะกันบ่อยมาก
ปวนปวนเพราะว่าเขาสองคนต้องเศร้าไงเราคือมีความสุขไม่รู้เรื่องเราก็มีความสุขเรื่อยเปื่อยไปพูดมุกตลกเขาก็ขำอะไรอย่างงี้
แค่รอสวัสดีครับอย่างเดียว
เออสวัสดีครับอยู่แล้ว น้องแบงค์สวัสดีครับนี่ได้ฉายาแล้ว
เออมันได้ว่ะ
ได้ไหม
อ่านอกจากโปรเจกต์เพลงนี้แล้วเดี๋ยวจะมีอีกหลายอีกหลายๆโปรเจกต์ของ อีสแบงกี้
ใช่
ให้แฟนๆได้ติดตามกัน
ใช่ก็อย่างอย่างที่บอกไปตอนต้นนะครับว่าเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์เป็น
มีอะไรบ้าง
big project เหมือนกันของ Star Hunter เนี่ยเดี๋ยวผมได้เล่นเต็มตัวแล้วยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามไว้เลยแต่ถ้า
อ่ะ
เอ่อจริงๆเรามีโปรเจกต์อีกเยอะมากเลยที่ที่ยังกำลังทำอยู่หรือว่ายังไม่ได้ on air อะไรเงี้ยก็อยากให้ฝากติดตามโซเชียลของ Star Hunter ไว้หรือว่าโซเชียลของผมก็ได้อะไรเงี้ยเพื่อเดี๋ยวเราก็จะอัปเดตในโซเชียลตลอดครับพี่
อืม
เดี๋ยวตอนตอนผมเพลงออกของ Hunter พี่ต้องมาสัมภาษณ์นะ
<laughs> เพลงลูกทุ่งใช่ไหม
ไม่เพลงเพลงไม่ลูกทุ่งยังไม่ลูกทุ่งเก็บไว้ขายก่อนแบบ
<laughs>
ถึงตันและค่อยขายลูกทุ่ง
เออ
ไปตีตลาดใหม่
อะไรนะ
ไม่ไปตีตลาดใหม่
ตีตลาดใหม่อะพี่
เออเผื่อมีแม่ยงไม่ยกอย่างนี้เยอะไงเธอ <laughs> อ่ะอีสแบงกี้ฝากหน่อยให้แฟนๆได้ติดตามกันสำหรับเพลงนี้เป็นโปรเจกต์ใหม่ล่าสุดรวมถึงอีกหลายๆโปรเจกต์ที่แฟนๆจะต้องติดตามกันหลังจากนี้
สุดยอด ครับผมยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับเอ่อ ช่องทางแรกนะครับก็คือเอ่อ Star Hunter Entertainment นะครับแล้วก็คือจริงๆ search คำว่า Star Hunter เนี่ยทุกแพลตฟอร์มก็จะมีหมดเลยก็ฝากติดตามค่าย Star Hunter ด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผม อีสแบงค์กี้ นะครับเดี๋ยวจะมีเพลงเอ่อของ Hunter Record ก็ฝากด้วยแต่ตอนนี้ยังไงก็ต้องฝากรางวัลปลอบใจนะครับสามารถเข้าไปฟังได้ใน Spicy Dit นะครับผมใครที่สนใจแฟชั่นหรือว่าอยากซื้อเสื้อผ้าเพราะผมขายเสื้อผ้าด้วย
เออเออเออ
ใครที่อยากใครที่ชอบแฟชั่นสนใจเสื้อผ้าหรือว่าอยากอัปเดตพวกเทรนด์อะไรที่เกี่ยวกับแฟชั่นนะครับก็สามารถเข้ามาติดตามได้นะครับ อีสแบงค์กี้ ทุกแพลตฟอร์มเลยเรามีเล่าถึงแฟชั่นพูดถึงเอ่อการเคลื่อนไหวของแฟชั่นตลอดยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ลองให้ฟังท่อนหนึ่งได้ไหมอะ
อ่ะเราให้ฟังท่อนหนึ่งได้ปะ
อะไรนะ
รางวัลปลอบใจ
เพลงเนี้ยรางวัลปลอบใจ
ท่อนฮุกร้องไงนะ
โอ้ยเดี๋ยว
ล้อเล่น จะดีกว่าไหมถ้าเธอจะปล่อยฉันไป ยิ่งเธอมาถามด้วยความห่วงใยยิ่งทำร้ายกัน เข้าใจเธอนะ ว่าในวันนี้ฉันไม่ต้องการรางวัลปลอบใจทั้งนั้น เธอจะถามทำไมในเมื่อสุดท้ายก็ไปกับเขา เธอจะถามทำไมในเมื่อสุดท้าย ก็ไปอยู่ดี ขอบคุณครับ
อ่าเรียบร้อย